สวัสดียามเย็นค่ะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก แม่น้อยก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาทักทายกันยามเย็นนะคะ ทุกคน ไม่ได้ไลฟ์สดขึ้น ขึ้นทำคลิปสักสามนาทีสี่นาที เรามาส่งกำลังใจให้ทหารของเรานะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านปลอดภัย ให้ชัยชนะมาสู่ประเทศเราเนาะทุกคนส่งกำลังใจให้ทหารนะคะ ภาวนาให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่าน เอาชัยชนะมาสู่บ้านเรา ขอให้ทุกคนปลอดภัยมาบ้านเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่อยู่ชายแดนนะคะ ทุกท่านทุกคนเนาะไม่อยากให้เกิดเกิดมาแล้ว ชายชาติทหารต้องอ่าป้องกันบ้านเมืองเราเนาะก็ขอให้ให้กำลังใจทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้แล้วก็ให้ต่อสู้ให้ชัยชนะมาสู่บ้านเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพวกเราเราประชาชนตาดำๆนี่แหละ ให้กำลังใจทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ให้เอาชัยชนะมาให้สู่บ้านเรานะ เอากำลังใจเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ทุกคนก็แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกก็นี่แหละขึ้นมาไลฟ์เอ่อทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี เพื่อนบ้าน อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกลูกๆหลานๆนะคะ ใครเข้ามาชมแม่น้อย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เออถ้าไม่ถูกใจก็ข่มใจดูให้หน่อยนะคะทุกคน <laughs> ดูคลิปแม่น้อยจบแล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนทุกท่านรักนะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ทุกคนคบกันให้ใจซึ่งกันและกัน อย่าคิดอะไรนะ คิดบวกไว้ อย่าไปคิดลบ เป็นเพื่อนกันเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ สุดท้ายนี้เราก็ภาวนาให้อ่าทหารอยู่ต่างแดนให้ชนะชัยมาสู่บ้านเรานะ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านทุกท่านปลอดภัย เอาชัยชนะมาสู่ประเทศไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ไม่มีอะไรเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ เอฟ ซี อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยนะคะ ขอขอบคุณที่ไลฟ์สดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้อยให้คนแก่คนนี้ทำคลิปก็มาดูให้ ถ้าถูกใจอย่าลืมดูคลิปจบแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ทักทายยามเย็นจ้ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี คิดดีทำดีนะคะ บ๊ายบาย ปูนปูน love love จ้า